คนให้ความสนใจเรื่องของบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็บัตรเดบิตแบบชิปนะคะ หรือว่า chip card นะคะ เอ๊ะ มันเป็นยังไงจะต้องดำเนินการเลยหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณปฏิพรนะคะ เทพทอง ประธานชมรมธนาคารจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในห้องส่งกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะ ก่อนอื่นต้องต้องคุยก่อน นอกจากจะเป็นประธานชมรมธนาคารจังหวัดตรังแล้วก็ยังเป็นผู้จัดการธนาคารด้วย
ค่ะใช่ค่ะพี่ธนาคารกรุงไทยสาขาย่านตาขาวค่ะ
ธนาคารไหนเอ่ย ค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของธนาคารกรุงไทยนะคะ เชื่อว่าหลายคนใช้บริการของกรุงไทยอยู่โดยเฉพาะข้าราชการนะคะ เงินเดือนนี้ก็เข้ากรุงไทยโดย โดยตรงเลย ณ วันนี้ต้องถามถึงบริการเรียกว่าเป็นบริการหรือว่าสินค้าของกรุงไทยก่อนดีกว่า ในส่วนของ เอ ที เอ็ม ณ ปัจจุบันเราจะไม่พูดถึงเรื่องชิปก่อนนะคะ
ค่ะ
เอ ที เอ็ม มีกี่รูปแบบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปธนาคารมีหลายคนบอกว่าเวลาเราเดินเข้าไปในธนาคารพาณิชย์พนักงานก็จะพยายามเชียร์ที่จะให้เราใช้บัตร เอ ที เอ็ม แบบมีประกันอะไรแบบเนี้ย ณ วันนี้สรุปแล้วมันมีกี่รูปแบบคะ
ค่ะ เอ่อคืออย่างนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้บัตรของกรุงไทยทั่วประเทศอะนะคะทุกอย่างทุกบัตรจะเป็น
ค่ะ
chip card นะคะ จะมีแบบ
ค่ะ
chip card เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แบบไม่มี chip card เนี่ยเราไม่มีแล้วนะคะ
อา ค่ะ
แล้วบัตรที่มี chip card ตอนนี้ค่ะ มันก็จะมีทั้งเป็นบัตรเดบิต แล้วก็เป็นบัตรธรรมดานะคะ
ค่ะ
หมายถึงว่า chip card แบบธรรมดา
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันว่าสองบัตรนี้มันต่างกันยังไง
ค่ะ อา
สำหรับในบัตรอ่า product ของแบงก์อะนะคะ ก็จะมีเป็นบัตรบัตร
ค่ะ
เอ ที เอ็ม นะคะ ที่พ่วงประกัน อันนี้เดี๋ยวต้องต้องต้องชี้แจงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
บัตรประเภทเหล่านี้มันเป็นบัตรที่ทุกธนาคารมีแล้วจริงๆมันไม่ใช่แบง่ก์นะคะ
ใช
มันไม่ใช่เฉพาะแบงก์กรุงไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเป็นบัตร Pearl นะคะ บัตร Blue Diamond แล้วก็บัตร Palladium นะคะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ที่มันต่างกันในแต่ละบัตรนะคะ ก็คือความคุ้มครองนะคะ
อา
ความคุ้มครองแล้วทั้งสามบัตรเนี่ยก็คือจะเป็นบัตรพวก พี เอ ก็คือประกันอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราซื้อบัตร เวลาเราไปซื้อประกันอุบัติเหตุนะคะ เราก็จะซื้อแยกเป็น พีเอ
ใช
หนึ่งใบนะคะ
่ ค่ะ
เราก็จะ เอ ที เอ็ม หนึ่งใบ แต่ด้วยความที่ว่าคนที่ออก product นะคะ เขาก็มองว่าถ้าสามารถที่จะเอาบัตร เอ ที เอ็ม มารวมกับประกันเลย มันจะเพิ่มความสะดวกในการใช้ของลูกค้านะคะ นี่นี่คือสิ่งที่วัตถุประสงค์
อ๋อ ค่ะ
แต่ด้วยความที่เหมือนที่เราคุยกันว่าบัตรมันมีสามประเภท แล้วความคุ้มครองก็ต่างกันน่ะนะคะ เหมือนบัตร
ค่ะ
Pearl เนี่ยก็คือเป็นบัตรที่เราสามารถที่จะแบบเข้ารักษาพยาบาลได้นะคะเวลาเราแต่กรณีที่เป็นอุบัติเหตุนะคะ
อื ม
ก็อยู่ที่ครั้งละ
ค่ะ
ห้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
สำหรับบัตร Blue Diamond เนี่ยก็คือครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็สำหรับ
อืม
Palladium เนี่ยค่าประกันอุบัติเหตุแต่ละครั้งที่ค่ารักษาพยาบาลนะคะ คือ สองหมื่น บาท
อืม
วิธีคืออะไร สมมติว่าเรามีบัตรเหล่านี้ค่ะ เราสามารถจะนำบัตรเหล่านี้ไปโรงพยาบาลที่บันที่เขามีระบุไว้ในหน้าบัตรนะคะ มันจะมีระบุในคู่มือไว้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
อย่างเช่นในใจที่เราเนี่ยก็จะมีตังรวมแพทย์
อืม
แล้วก็จะมีวัฒนแพทย์
วัฒนแพทย์ค่ะ
โดยเราไม่ต้อง advance เงินไปก่อนในการชำระนะคะ ต่อครั้งนี่คือนี่คือข้อดีนะคะ
อ๋อค่ะ
ข้อดี
ค่ะ
แต่ถามว่าเราแต่ละคนเหมาะสมบัตร
แบบไหน
ก็
อา
ใช่ใช่แบบไหนนะคะอ้าวสำหรับ บางทีข้าราชการเหมือนเหมือนเหมือนทางที่ที่ผู้สัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์มาว่าข้าราชการเหมาะไหมกับบัตรแบบนี้ในเมื่อเรามี
ค่ะ
เราสวัสดิการอยู่แล้ว
สวัสดิการ อาอยู่แล้วค่ะ
เราก็เกิดประเด็นแบบนี้ค่ะ หลายๆครั้งที่ข้าราชการก็กลายมาเปลี่ยนบัตรเป็นบัตรเหล่านี้ เนื่องจากว่าเวลาเราเข้ารักษาพยาบาลนะคะความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วมันต่างกัน อันเนี้ยค่ะคือคือเหมือนกับจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากกว่า
อ๋อคือพูดง่าย ๆ ว่า บางทีเนี่ยเรามีอะไรเนี่ย เราไปใช้บริการโรงพยาบาลของรัฐ กว่าจะได้ห้องพิเศษ บางทีรักษาจนหายแล้ว
ใช่
ห้องพิเศษยังไม่ได้เลย เพราะคิวยาวมาก
<laughs>
ทีนี้เราอยากได้ความสะดวกสบายเอาล่ะฉันเบิกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ใช่ค่ะตรงนั้นตรงนั้น
แต่เรามีประกันจาก
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ตัวนี้
ใช่ค่ะ
เราเข้ารักษาเอกชนได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะทางเรื่องหนึ่งมันเหมือนกับการตอบโจทย์อะค่ะ
ค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มราชการ
ค่ะ
ถ้ากลุ่มอื่นๆเหมือนที่เราคุยกัน กลุ่มเกษตรกรหรือก็หรือเป็นผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ อาค่ะ
เราจะไม่มีเรื่องสวัสดิการนะคะ
อืม
ตรงนี้ค่ะก็จะตอบโจทย์แต่อย่างไรก็ตาม
ได้เต็ม
ก็ดูกำลังเงินในกระเป๋าเราเป็นหลักนะคะ
ๆ อา
เพราะค่าธรรมเนียมสำหรับบัตรเพร์ลเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บัตรบลูไดมอนด์จะอยู่ที่อ่าเก้าเก้าเก้า นะคะ ก็คือหนึ่งพัน
ค่ะ
บาท แล้วถ้าเป็นบัตรพาราเดียมก็คือก็จะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แพงจากอะไรคือหนึ่งเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือค่ารักษาพยาบาลถูกไหมคะอุบัติเหตุต่อครั้งสองการคุ้มครองค่ะเหมือนพาราเดียมเนี่ยจะคุ้มครอง
ค่ะ อืม
ห้าแสน บาทกรณีเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะของของธนาคารเราก็มีนะคะก็คือว่าประสบอุบัติเหตุจากจากจากทางเรือหรือเงี้ยค่ะทายาทก็สามารถจะเอามาเคลมได้เลยถามว่าวิธีเคลมยากไหมไม่ยากเลยนะคะ
อืม เออนั่นสิคะ
เพราะสมมุติว่าเรามีบัตรหรือบางทีทายาทสมมุติสมมุติคู่สมรสเราเสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถจะเอาเอกสารบางทีบัตร เอ ที เอ็ม อ่ะอาจจะหายไปแล้วเราสามารถจะเอาบัตรเนี่ยค่ะมากับสมุดบัญชีเขาก็จะไล่ให้ดูเขาจะรู้เลยว่า
อืม รู้ว่าทำประอ่า
ใช่
ทำเอทีเอ็มตัวไหนไว
ทำประกัน ใช่ค่ะใช่
้อืม
แล้วแบงก์ก็จะมีหน้าที่ในการเคลมเป็นตัวแทนในการเคลมกับบริษัทประกันให้อะค่ะ
ค่ะ อ๋อโดยที่โดยที่ทายาทไม่ต้อง
เนี่ยค่ะคือกระบวนการ ไม่ค่ะ
ดำเนินการอะไรแค่เอาเอกสารไปยื่นกับทางทางธนาคาร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ทางเลือกให้แค่นั้นเองบังคับไหมคะ
ค่ะเป็นหนึ่งทางเลือก ค่ะ ไม่บังคับค่ะ
อืม
ไม่บังคับค่ะเพราะอย่างนี้ค่ะที่เราบอกว่าไม่บังคับเพราะหนึ่งเรามองว่าหน้าที่ธนาคารนะคะทุกแบงค์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังทุกแบงค์ทุกแบงค์ไม่ใช่แบงค์กรุงไทยอย่างเดียวนะคะทุกแบงค์
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่เรามีเป็นคนสื่อสารนะคะสื่อสารผลิตภัณฑ์คุณสมบัติว่าคุณสมบัติเราแต่ละแบบมีอะไรบ้างแต่คราวนี้สิ่งที่เขาจะต้องเลือกเองก็คือว่าหนึ่งเงินในกระเป๋าเพียงพอไหมที่จะใช้แบบไหนเพราะค่าธรรมเนียมต่อปี
อืม มัน
พอพอถึงเวลาวันเนี้ยค่ะสมมุติเราทำวันนี้พอปีหน้าในวันนี้ก็จะวิ่งตัดค่าธรรมเนียมในบัตร
มันจะตัดในบัญชีเลยเออ
ใช่ค่ะใช่เนี่ยค่ะตรงนี้มากกว่าแล้วหน้าที่เราก็คือว่า
ค่ะ
แบงก์ก็มีบอก แต่ถามว่าบังคับไหมเราไม่บังคับจริงๆนะคะ เพราะว่าเรามองว่าใช่ค่ะ
ให้เราเลือก
เราให้เราเลือกเลย เราก็จะบอกว่ามันมีแบบนี้นะ แต่ถามว่าบัตรธรรมดามีไหมมีนะคะแล้วแต่เลือกยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่แต่บัตรธรรมดาต้องเป็นแบบมีชิปแล้วนะคะ
ยังมีอยู่นะคะอ๋อค่ะนะ
ตั้งแต่สิบหกมา
ค่ะค่ะ ก็คือตั้งแต่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมาทุกอย่างมีชิปหมดแล้วเพียงแต่ว่าณวันนี้มันมีทั้งแบบธรรมดาและแบบที่พ่วงประกันด้วยแล้วแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณเป็นแบบไหนคุณต้องการความคุ้มครองรูปแบบไหนซึ่งธนาคารไม่ได้บังคับนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สมมุติเขาเสนอมา แล้วก็เราบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดหักไปปีละ ห้าเก้าเก้า แหมบัญชีเดือนเดือนนึงเราไม่เหลือติดบัญชีเลย เราอยากได้แบบธรรมดาได้ไหม
ค่ะ
เราแจ้งพนักงานได้
ได้ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ก็ชี้แจงทำความเข้าใจนะคะ แหมกรุงไทยมาคุยให้ฟังเองก็จะได้มีความเข้าใจกัน
ค่ะ <chuckles>
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้รับการคุ้มครอง เพราะบางคนไม่ได้มีสวัสดิการอย่างข้าราชการนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของบัตร เอ ที เอ็ม ที่พ่วงประกันใน สาม รูปแบบ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของท่าน เพราะถ้าดูแล้วเรื่องของค่าประกันอุบัติเหตุตรงนี้กับความคุ้มครองที่ได้รับ มันคุ้มเกินคุ้มนะคะ เพราะโดยปกติเรามี
ค่ะ
เอ ที เอ็ม แล้วเรามีประกันนอกเนี่ย ประกันรายปีอุบัติเหตุที่ขายขายกันอยู่มันก็พันกว่าบาทอยู่ประมาณนั้นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ ไอ้ล่าล่าสุดที่เดี๋ยวมดเล่าเรื่องบัตรพาราเดียมนะคะเหมือนพาราเดียมเนี่ย
ค่ะ
นอกเหนือจาก นอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ค่า อ่า เคลมเวลากรณีเสียชีวิตอะนะคะ
อาค่ะ
มันจะมีเพิ่มกรณีอย่างนี้ค่ะ อ่า
ทุพพลภาพไหมคะ หรือ
ด้วยค่ะ อันนั้นด้วย
อาค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือค่า เขาเรียกว่าค่าลากรถอะค่ะนะคะ ลากรถ
อ๋อ คือ
ยี่สิบ กิโลแรกนะคะ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเราแบบน้ำมันหมด หรือว่าเครื่องรถ
อืม
เครื่องรถเราเสีย เราโทรแจ้งทิพยประกันภัยค่ะ เพราะบัตรพาราเดียมเป็นของทิพยะ
ค่ะ
โดยที่ว่ากรุงไทยถือถือหุ้นอยู่
อ๋อค่ะ
หุ้นใหญ่
รว ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการลงนามความร่วมมือกันอาค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็จะ แล้วเขาก็จะมาลากรถให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรี ยี่สิบ กิโลแรก
อ๋อ
คือสิ่งเหล่านี้ค่ะ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ให้ผู้บริโภคเรานอกเหนือจากการฟังเวลาเราเขาอธิบายนะคะ หน้าคู่มือมันจะมีรายละเอียดทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ที่เราจะใช้ได้จริง
อืม
อ้าว สำหรับบางคนอยู่ต่างอำเภออาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไม่ว่าจะทั้งสามบัตรอะนะคะ ที่มดเล่ามาก็คือเขาจะสงสัยว่า
ค่ะ
อ้าว แล้วในเมื่อของเขาเนี่ยอยู่ต่างอำเภอ เขามีแต่คลินิก
ค่ะ อาค่ะ
คลินิกคุณหมอ อ่ะ สมมุติว่าโดน โดน อ่า มีดกรีดยางบาด แล้วแบบเขาไม่สะดวกที่จะเข้ามาในเมือง วิธีนะคะ เราก็คือว่าให้เราไปรักษาคลินิกในพื้นที่ แล้วเก็บใบเสร็จเหล่านั้นไว้จนครบค่ะ
ใบเสร็จ
เก็บจนครบจน
ค่ะ
จนเราแบบครบกระบวนการรักษา แล้วเอาทั้งหมดมานะคะ ทางธนาคารจะเป็นคนเคลมต่อไปให้บริษัททิพยะ แล้วก็เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เรา
อ๋อ
นี่คือกระบวนการค่ะ
อืมค่ะ ไม่ต้องกลัวอยู่รัษฎาอยู่วังวิเศษอยู่ห้วยยอดนะคะ
ค่ะ
ไปรักษาตรงไหนก็ได้เก็บใบเสร็จเอาไว้จนกว่าจะหายเนี่ย แล้วเอารวบรวมใบเสร็จทั้งหมดมายื่นกับธนาคารต้องเป็นธนาคารเจ้าของบัตรหรือโดยตรงไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ธนาคาร
หรือว่าเป็นสาขาได้
อ่าสาขาได้ทุกสาขาค่ะ
ได้ทุกสาขา
ได้ทุกสาขาค่ะเขาเคลมให้ได้
อืมค่ะนะคะ เห็นไหมคะ มีประโยชน์มากจริงๆ บางทีเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ พนักงาน อ่า นำเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอ๊ะ เราไม่ต้องการ แต่ถ้าเรา ฟังให้จบกระบวนการนะคะ ถ้าคุณพอใจคุณก็สามารถที่จะสานต่อได้ แต่ถ้ายังพอใจจะรูป เอ ที เอ็ม ธรรมดารูปแบบเดิม คุณก็เลือกได้ เขาไม่ได้บังคับนะคะ เพียงแต่เป็นข้อเสนอ เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกวัน เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
ถ้าเรามีความคุ้มครองเหล่านี้อยู่ มันก็จะดีกับเรานะคะ ทุ่นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลไปได้เยอะเลยทีเดียว นี่คือรูปแบบของบัตร เอ ที เอ็ม ที่มีอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
อ่ะล่าสุดดิฉันเจอมา บัตร เอ ที เอ็ม คือก่อนที่จะย้ายมาตรังเนี่ยนะคะ ก็อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ไม่ได้ย้ายบัญชีธนาคารเงินเดือนนะคะ ก็ขี้เกียจทำเรื่องไปที่คลังอะไรประมาณนี้ แล้วตอนนี้บัตร เอ ที เอ็ม หมดอายุคือตอนที่ไปใช้เดือนหลังสุดเนี่ยเขาบอกว่าบัตรกำลังจะหมดอายุโปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัตร ดิฉันก็มาคุยให้หลายๆคนฟังเออเนี่ยไม่ได้ไปทำ เอ ที เอ็ม ใหม่มันหมดอายุ หลายคนเลยถามว่ามันหมดอายุได้ด้วยเหรอของเขาใช้มาแบบเยอะมากเลย
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นยังไงคะ
อ๋อค่ะอย่างนี้ค่ะ แสดงว่าบัตรที่เอ่ยถึงเนี่ยคือเป็นบัตรวีซ่า
อ่าค่ะค่ะ
นะคะ คืออย่างนี้ค่ะ มันจะมีมันจะมีบัตรเดบิตนะคะ เหมือนที่เราเราคุยกันว่า
ค่ะ
ณวันนี้บัตรชิปอะค่ะที่ออกมันจะมีสองแบบนะคะ ชิปแบบธรรมดากับชิปแบบวีซ่าเดบิตนะคะ ไอกรณีที่หมดอายุเนี่ยจะเป็นแบบวีซ่าเดบิตนะคะ
อื มค่ะ
วีซ่าเดบิตมันคืออะไร มันคือบัตรที่เราสามารถจะใช้ซื้อของได้โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องเบิกเงิน
ไม่ต้องพกเงินสดอาค่ะ
ใช่ค่ะ บัตรเหล่านี้จะมีระยะเวลาอายุคือ ห้า ปีนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ห้า ปี ถามว่าบริษัทวีซ่าที่อยู่หน้าบัตรอะค่ะเขาก็จะเป็นเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็จะ
ค่ะ
co กับแบงค์นะคะ แล้วก็ให้ใช้
อืม
license ตัวนี้และสามารถที่จะเบิกเงินได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืมค่ะ
แต่ถ้าบัตรธรรมดาเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เป็นบัตรวีชิปเราจะเบิกเงินได้เฉพาะในประเทศค่ะ
ค่ะ
นี่รูปแบบนะคะ
อ๋อ ค่ะนั่นคือความแตกต่างซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วมันก็ต้องศึกษาแล้วก็สอบถามให้ดีนะคะดิฉันเองก็คือตอนที่ไปทำก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะก็ถามว่าจะเอาแบบไหนก็เออเอาที่แบบซื้อของได้โดยไม่ต้องถือเงินสดทีนี้แต่ว่าพอมีคุณผู้ฟังเนี่ยนะคะหลายคนที่ไปเจอแล้วก็ก็ถามว่าเอ๊ะของพี่ใช้มาเป็นสิบปีแล้วไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนบัตรเลยอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกเฮ้ยของหนูอาจจะไม่เหมือนของพี่ก็ได้แต่ไม่สามารถอธิบายได้วันนี้ดิฉันไปอธิบายคนอื่นต่อได้แล้วว่าเออทำไมมันต้องมีอายุแค่ห้าปีแล้วในการไปทำบัตร
ค่ะ
เอ ที เอ็ม จำเป็นไหมคะว่าเราจะต้องไปทำที่สาขาที่เราเปิดบัญชีไว้
ไม่ต้องเลยค่ะ
ของกรุงไทย
ค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะ
นะคะ
คือหนึ่งนะคะ ตอนนี้บัตรกรณีบัตรหมดอายุหรือบัตรหายนะคะ
ค่ะ
บัตรหมดอายุสามารถไปทำที่สาขาไหนก็ได้ บัตรหายก็สามารถไปทำที่สาขาไหนก็ได้
อืม
แต่เดิมอะค่ะ เราเคยต้องใช้ใบแจ้งความ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะสำหรับบัตรเอ
ค่ะ
ที เอ็ม ก็เราไปทำได้เลยเอาสมุดบัญชีค่ะ
อืม
แล้วก็บัตรประชาชน
ค่ะแค่นั้นแล้วก็ไปยื่นนะคะทำบัตร
นะคะ ค่ะ
เอ ที เอ็ม ไว้ได้นะคะก็เป็นในส่วนของบัตร เอ ที เอ็ม ที่หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยกันอยู่นะคะคราวนี้มาถึงเรื่องของบัตร เอ ที เอ็ม กับบัตรเดบิตแบบชิปการ์ดกันบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าเป็นประเด็นมากเลยทีเดียวบางทีก็มีข่าวออกมาค่อนข้างจะเชิงลบติดลบไปเพราะไม่ได้เข้าใจหรือว่าอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารเขาว่ากันมาแชร์กันมาก็แชร์กันไปต่อๆวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วล่ะเรื่องของข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบัตร เอ ที เอ็ม กับบัตรเดบิตแบบชิปเป็นยังไงคะ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ณ วันนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมานะคะ
ที่ผ่านมาค่ะ
เราจะมีการเปลี่ยนบัตรทุกบัตรเป็นบัตรที่มีชิปนะคะ
ค่ะ
แล้วบัตรมีชิปกับเหมือนที่เราคุยกันบัตรธรรมดาแบบมีชิปกับบัตรวีซ่าเดบิตที่มีชิปนะคะ
ค่ะค่ะ
ถามว่าการใช้ต่างกันไหมก็เหมือนที่เราคุยกันเบื้องต้นคือหนึ่งบัตรธรรมดาเราก็จะสามารถใช้เบิกใช้ได้เฉพาะในประเทศซื้อของไม่ได้นะคะ
อาค่ะ
สองก็คือบัตรเหมือนบัตรเดบิตเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะใช้ในการรูดซื้อของได้นะคะโดยที่ว่าไม่ต้องเบิกเงินสดไปและสามารถใช้ในประเทศและต่างประเทศได้ในตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ที่มีเครื่องหมายวีซ่านะคะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันต่อว่าพอมาในในรูปแบบนี้ค่ะกลายเป็นว่าเหมือนบัตรเนี่ยคนก็จะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราควรณวันนี้เราควรจะเปลี่ยนแบบไหนนะคะมันก็จะเป็นคำถามที่แบบเฮ้ยถ้าเราจะต้องไปเปลี่ยนบัตรบัตรเราชำรุดบัตรหมดอายุหรือหรือเราอยากเปลี่ยนประเภทบัตรเราควรจะเปลี่ยนแบบไหนคืออย่างนี้ค่ะจากจากจากข่าวของธปท.แบงก์ชาตินะคะเขาก็ได้มีการสื่อสารกันมาซึ่งตอนนี้ค่ะเหมือนอย่างที่บอกว่าประเทศเรากำลังจะเข้าสู่ระบบ
อา ค่ะ
e-payment นะคะการที่
ค่ะ
e-payment เนี่ยคือสิ่งที่จะได้มาก็คือว่าต่อไปนะคะตอนนี้รัฐบาลเองก็ได้มีการปรับแต่งในรูปหลายๆเรื่องเช่นต้องการที่จะใช้เงินสดในท้องตลาดน้อยลงที่สุดนะคะเขานะคะจะเป็นเราเราจะเหมือนกับต่างประเทศที่เรามีการใช้เงินสดในตลาดน้อยนะคะเพื่อให้การสำรองหรือการเก็บเงินสดตรงเนี้ยน้อยลงวิธีก็คือรัฐบาลอ่ะก็ได้เข้ามานะคะหลายๆเรื่องในเรื่องตรงนี้เช่นมีการติดตั้งเครื่องรูดมากขึ้นต่อไปจะเยอะมากเลยนะคะ
อืมค่ะ อาค่ะ
ไม่ว่าจะเงินร้อยสองร้อยเราจะใช้วิธีรูดบัตรเหมือนเมืองนอกดังนั้นถ้าเหมือนที่เหมือนที่มาถามเราเราก็จะบอกว่าหากว่าวันนี้เราต้องการที่จะให้สอดรับกับนโยบายรัฐบาลที่เตรียมที่จะใช้เงินสดน้อยลงดังนั้นบัตรเดบิตเป็นคำตอบนะคะแต่ถ้าถามเราคิดว่าเฮ้ยเราคงไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราก็เป็นชิปแบบธรรมดานะคะนี่นี่คือความแตกต่างจริงๆใช่ค่ะแล้วคือเหมือนกับว่าตอนนี้ค่ะทางทางทาง
ค่ะ อืม ค่ะอืม ความแตกต่างระหว่าง สอง ตัว อาค่ะ
รัฐบาลกระทรวงการคลังนะคะโดยโดยก็มาผ่านทางแบงก์ชาติหรือหลายๆอย่างเนี่ยก็คือรูปแบบเขาจะเป็นรูปแบบนี้เนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะให้ให้ประชาชนแต่บางครั้งอะค่ะการสื่อสารอาจจะไม่ถึงกันอย่างเช่นว่าอ๋อรูปแบบรัฐบาลเราจะเป็นแบบนี้นะต่อไปเราจะเป็นเราจะเป็นสังคมที่ใช้เงินสดน้อยลงหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วบัตรเหล่านี้ค่ะก็คือจะมาใช้ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยค่ะ
อืม
มันคือรูปแบบนี้จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งจริง ๆ แล้วค่ะคุณผู้ฟังคะ ในการที่เขาเปลี่ยนจากบัตร เอ ที เอ็ม ธรรมดาเป็นแบบชิปเนี่ย คือเพื่อต้องการสร้างความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องค่ะ
เราเคยได้ยินข่าวเรื่องของการขโมยข้อมูลใช่ไหม
skimming โอเค ค่ะ
ทีนี้ อ่า มันอาจจะมี อ่า ตรงเนี้ยที่จะสร้างความเสียหายได้
ได้ ได้ค่ะ
ซึ่งบัตรแบบชิปการ์ดเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยมากกว่านั่นเอง
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นที่มาของการเปลี่ยน แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งก็จะเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
บัตรตัวนี้ให้ นะคะก็เป็นเป็นเป็นความความเคลื่อนไหวนะคะอของวงการธนาคารแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม เหล่านี้ค่ะนะคะความปลอดภัยในการใช้งานจะมีมากกว่าบัตรแม่แถบแม่เหล็กแต่ว่าณวันนี้ถ้าเกิดอย่างดิฉันเนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะว่าดิฉันบัตรหมดอายุพอดีก็ไปทำแบบชิปการ์ดได้เลยแต่คนที่บัตรเขายังไม่หมดอายุเขาเลยสงสัยว่าไอ้แล้วที่ฉันมีอยู่ล่ะฉันจะใช้ได้ไปจนถึงเมื่อไหร่เพราะเขาบอกว่ามันมีข่าวลืออย่างนี้มันมีข่าวลือในโลกโซเชียลบอกว่าเนี่ยธนาคารอ่ะเขาแบบประมาณว่าเขากักข้อมูลไว้ว่าจะไม่บอกลูกค้าว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้เพื่อที่อะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะได้อ่านได้อ่าน
คราวนี้เราเรามาฟังข้อเท็จจริงกันว่าไอ้บัตรแบบเก่าแบบแถบแม่เหล็กมันใช้ได้ไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ บัตรแถบแม่เหล็กนะคะเราจะใช้ได้ไปถึงเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ
โอ้ค่ะ
วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามปุ๊บบัตรคุณจะใช้ไม่ได้ทันทีนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วตู้ขอเพิ่มเติมในเรื่องของตู้ เอ ที เอ็ม
ค่ะ
ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะกรณีตอนนี้ค่ะเราก็มีการเปลี่ยนชิปการ์ดเป็นบางส่วนแล้วแล้วก็มีไม่เปลี่ยนชิปการ์ดคือแถบแม่เหล็ก
เออนั่นสิคะ
ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ไหนที่เขาสามารถใช้ชิปการ์ดได้เขาจะแจ้งเลยค่ะเขาจะติดสติกเกอร์แจ้งว่าตู้นี้สามารถใช้ชิปการ์ดได้แต่อย่างไรก็ตามทุกตู้จะต้องเรียบร้อยภายในสิ้นปีนี้
อ๋อ อืมค่ะ
สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทุกตู้จะต้องรองรับชิปการ์ดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะณวันนี้ถ้าหากว่ามีลูกค้าไปเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม แบบชิปการ์ดแล้วนะคะเปอร์เซ็นต์ของตู้ เอ ที เอ็ม ที่สามารถให้บริการกับบัตรรูปแบบใหม่ได้มีอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ในพื้นที่จังหวัดตรัง
เป็นแปดสิบกว่านะคะ
โอ้ถ้างั้นไม่ต้องกังวลเลยทำได้เลย
เยอะนะคะเยอะนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะก็คลายคลายความกังวลกันไปได้ค่ะนะคะซึ่งในส่วนของตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ก็มีความพร้อมไป แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอีกไม่นานจังหวัดตรังเราไม่ต้องรอถึงสิ้นปีก็น่าจะครบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนั่นก็เป็นเรื่องของบัตร เอ ที เอ็ม ค่ะแล้วก็รูปแบบเก่ายังใช้ได้ไปจนถึงสิ้นปีหกสองแต่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสามต้องเป็นชิปการ์ดทั้งหมดแล้วนะคะความนี้เตรียมบางคนบอกเออต้องเก็บตังอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าณวันนี้เราไหนๆเขาก็ออกเป็นชิปการ์ดแล้วเราไปเปลี่ยนเป็นของใหม่เลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองโดยเฉพาะคนที่มีตังค์เยอะๆจะไปดำเนินการอย่างไรบ้างไปแจ้งไปอะไรมีค่าธรรมเนียมยังไง
ค่ะ ค่ะอ่าคืออย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำสมุดบัญชีแล้วก็บัตรประชาชนนะคะไปเปลี่ยนใช่ค่ะ
แค่สองอย่างค่ะ
แล้วก็บัตรใบเดิมนะคะแล้วก็ขอเปลี่ยนได้ทุกสาขานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วคิดว่าทุกธนาคารเหมือนกันนะคะหมายถึงว่าด้วยความที่ระบบมันเป็นระบบออนไลน์นะคะก็จะสามารถเปลี่ยนแต่ว่าไอในเงื่อนไขตรงเนี้ยก็คือแต่ละแบงก์อาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ถ้าแบงก์กรุงไทยคือเปลี่ยนได้ทุกสาขานะคะ
ค่ะ เป็นจ้าค่ะ อ่า ค่ะ
สำหรับค่าธรรมเนียมนะคะ อ่ามันจะมี การประกาศออกมานะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาของแบงก์ชาติอะนะคะเขาก็จะประกาศออกมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสรุปออกมาก็คือทุกแบงก์อะค่ะเขาก็จะมีบางแบงก์สำหรับชิปธรรมดา บัตรชิปธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นเดบิต
ค่ะ
บางแบงก์ก็ยกเว้นนะคะแต่บางแต่แบงก์ส่วนใหญ่คือไม่ได้ยกเว้น
อ๋อ ค่ะ
เนื่องจากว่ามันเป็นการเปลี่ยนบัตรแบบปกตินะคะ
ใช่ๆมันก็ต้องมีค่าธรรมเนียมอยู่แล้วอืม
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงที่บางทีที่เราเห็นในไลน์ ใช่ค่ะ ที่เราเห็นในไลน์ที่แชร์กันมานี่คือแบบมันเป็นการที่แบบไม่ไม่ไม่ใช่จริงทั้งหมดนะคะ
อา ค่ะ
แล้วสำหรับสำหรับบางแบงก์อะค่ะอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเดี๋ยวโมยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างแบงก์เทพนะคะ
ค่ะ
บัตรชิปธรรมดาค่าแรกเข้าหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นค่าบัตรชิปแบบ รายแบบธรรมดาของเขาอะนะคะ ก็คือ แบบพิเศษสามร้อยบาทนะคะ
อืม
แบบชิปแบบธรรมดาค่าเปลี่ยนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะโอเค
ค่ะ
แล้วเราก็มาดูเหมือนกรุงไทย
เอา เอาของกรุงไทยดีกว่า เพราะคนส่วนใหญ่ใช้กรุงไทย
โอเค ได้เลยค่ะเหมือนบัตรชิปธรรมดานะคะ
ค่ะ
กรุงไทยหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นบัตรค่ารายปีสองร้อยบาทนะคะ
อืม ก็เท่ากับว่าทำ เอ ที เอ็ม คือ อ่า แบบธรรมดาเนี่ย สามร้อย เบ็ดเสร็จอ่าค่ะแล้วถ้าเป็นแบบเดบิต
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะถูกต้อง
แบบชิป
อ่าบัตรเดบิตแบบชิป ถ้าเหมือนที่โมบอกว่าถ้าเป็นบัตรเพอร์ห้าเก้าเก้านะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นบัตรบลูไดมอนด์
ก็เก้าเก้าเก้า
หนึ่ง ห้าเก้าเก้าเก้าแล้วบัตรนุกก็หนึ่งห้าเก้าเก้าค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ นะคะ ก็คือใน สาม รูปแบบ แต่ถ้าเราไม่เอาประกันล่ะคะ
ใช่ ถ้าไม่เอากันก็สามร้อยค่ะ
สามร้อย ปกติ
ค่ะใช่แล้ว
นะคะ ก็ ก็เอา เอาเกณฑ์ของกรุงไทยเป็นมาตรฐานธนาคารพาณิชย์อื่นๆ
ได้
อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่า นะคะ ก็เป็นค่าบริการที่เท่าเดิมไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเลย
ใช่ค่ะไม่มีเลยค่ะ เหมือนเดิม
ค่ะ นะคะ นั่นก็เป็น อ่า ในส่วนของ เอ ที เอ็ม แล้วก็บัตรเดบิตแบบใหม่นะคะ ชิปการ์ดนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้กับตู้ ทุกตู้ใช่ไหมคะ อย่างดิฉันถือกรุงไทยบางทีดิฉันไม่สะดวก ดิฉันไปกดตู้อื่น มันก็ มันก็มีค่าธรรมเนียมปกติเหมือนที่ผ่านมาไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาเลย
ค่ะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่จากที่เราเราอ่านจากจากของทางแบงก์ชาติแจ้งอะนะคะ
อืม ค่ะ
ว่าแต่ละธนาคารมีความพร้อมไม่เท่ากัน
อา
นิดนึงนะคะ ตรงนี้หมายถึงว่าเวลาเราก่อนเราจะกดบัตรต่างต่างต่างธนาคารนะคะต่างธนาคารอะไรขอให้เราสังเกตนิดนึงว่าบัตรตู้นี้ใช้ได้ไหม
ค่ะ ต่างสาขาอาต่างธนาคารอา มันใช้ได้หรือไม่
ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้เขาจะบอกว่าตู้นี้ยังไม่รองรับการใช้ชิปค่ะ
ยังไม่อืมค่ะ
คือคือความพร้อมตั้งแต่แต่แต่ด้วยความที่เหมือนเหมือนที่บอกมานะคะ ด้วยความที่ว่า
ค่ะ
แบงก์ชาติเขาก็มีบอกว่าเอาละทยอยทำกันเนาะจากที่สมาคมธนาคารเขาตกลงกับแบงก์ชาติว่าเอาละทั่วประเทศเราจะทำกันแบบนี้
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้แต่ละความพร้อมก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นแต่ยังไงก็ตามสิ้นปีห้าเก้าค่ะ ทุกแบงก์ทุกตู้จะต้องเป็น
จะพร้อมหมดเลย
ใช่ค่ะอันนี้คือคือคือเหมือนเป็นข้อตกลงระหว่างสมาคมธนาคารกับแบงก์ชาติค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกับการเปลี่ยน อ่า บัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็บัตรเดบิตแบบชิปการ์ดนะคะ ทุกคนก็คงจะเข้าใจกันแล้วค่ะ บัตรเก่ายังใช้ได้แบบแถบแม่เหล็กยังใช้ได้จนถึงสิ้นปี หกสอง นะคะ แต่ถ้าต้องการจะเปลี่ยนบัตรใหม่ติดต่อได้ที่ธนาคารพาณิชย์ของท่านนะคะ แล้วก็ ในส่วนนี้นะคะมันก็จะมีความปลอดภัยในการใช้งานมากกว่าบัตรแถบแม่เหล็กอย่างเดิมค่ะแล้วที่สำคัญค่าธรรมเนียมเนี่ยมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการคิดเพิ่มเติมอะไรมาอย่างที่กลัวหรือว่ากังวลกันเพราะฉะนั้นเวลาที่จะไปใช้บริการทางธนาคารคุยถึงเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์ให้ละเอียดเสียเวลานิดนึงนะคะอย่าไป รำคาญพนักงานบางทีเขาก็เราไม่ไม่ฟังละเอียดเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเข้าใจอะไรผิดๆได้นะคะเสียเวลานิดนึงฟังเงื่อนไขการให้บริการแล้วก็ตัดสินใจเลือกใช้บริการที่เหมาะสมกับความต้องการของท่านนะคะเขาไม่ได้บังคับค่ะถ้าไม่อยากจะได้แบบมีค่ารักษาพยาบาลหรือพ่วงประกันไปก็มี เอ ที เอ็ม แบบธรรมดาให้ใช้แต่ว่าต้องต้องเป็นชิปการ์ดหมดแล้วนะคะะก็รีบดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดอ่ะก็แล้วกันค่ะทีนี้ค่ะนอกเหนือจากนี้ในส่วนของธนาคารกรุงไทยวันนี้มีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจที่จะนำเรียนกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างคะ
อ่าสำหรับ เอ ที เอ็ม นะคะเราก็ได้ชี้แจงรายละเอียดกันนะคะหมดแล้วเนาะว่าเรามีแบบไหนอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ทางทางเหมือนทางแบงก์เราอะนะคะก็จะมีพวกกองทุนที่น่าสนใจหลายๆกองนะคะก็ เรื่องรายละเอียดแต่ละกองทุนมันก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบว่าถ้าถ้าสนใจติดต่อเพราะบางครั้งการออมด้วยความที่เงินฝากเราอะค่ะตอนนี้ดอกเบี้ยเราก็จะน้อยนะคะลองเปลี่ยนรูปแบบการออมแต่อย่างไรก็ตามต้องอยู่บนพื้นฐานความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะรู้ได้จากอะไรเขาก็จะมีแบบสอบถามอะค่ะที่จะสอบถามว่า
อืม ค่ะ อืม
เราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ระดับไหนนะคะแล้วลองดูมันจะเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ทางแบงก์ก็จะออกมานะคะ
อืม
เนาะไม่ใช่เฉพาะกรุงไทยตอนนี้ก็ทุกแบงก์อะนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าการออมก็อยากจะให้มีหลายรูปแบบอะค่ะนอกเหนือจากการเป็นเงินฝากก็จะเป็นกองทุนเป็นแบบประกันแต่ประกันนี่คือเราต้องการความคุ้มครองนะคะในในเรื่องของของการคุ้มครองในสิทธิ์ต่างๆมันไม่ใช่การฝากเงินไม่ใช่การออมเงินนะคะอันนี้เราต้องเข้าใจภาพก่อน
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะบางคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะประกันทำไมเราจ่ายไปเยอะเลยแต่ว่าเหมือนกับเงินที่เราจ่ายดูจะไม่คุ้มแต่จริงๆรูปแบบคือวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันนะคะวัตถุประสงค์ของประกันชีวิตหรือประกันอะไรเนี่ยเพื่อที่จะคุ้มครอง ในสิ่งต่างๆถ้าเป็นประกันอัคคีอย่างเช่นอัคคีภัยหรือวินาศภัยอย่างเงี้ยค่ะเช่นอัคคีอัคคีภัย
ใช่ค่ะ เออนั่นสิคะ
ก็เป็นเรื่องของบ้านถูกไหมคะเราคุ้มครองบ้าน
ใช่ๆ
รถยนต์ประกันชั้นหนึ่งก็คือรถอย่างเงี้ยค่ะทุก
ให้มันถูกประเภท
ใช่ใช่ค่ะบางทีเราอาจจะงงเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยออมมันคือการออมหรือเปล่าแต่จริงๆมันเรื่องของการคุ้มครองเราต้องเข้าใจภาพตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็มันก็คือแบบเป็นรูปแบบอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเราออมเงินแต่เราไม่ได้มีส่วนในการคุ้มครองตรงนี้ค่ะเงินที่เราเก็บมาก็อาจจะต้องไปเสียในค่ารักษาพยาบาลหรือเสียนู่นนี่นั่นก็ทำให้แบบเงินที่เราเก็บมาก็
ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถที่จะแบบหายไปได้อย่างเงี้ยค่ะมัน
อืมค่ะ
มันเหมือนต้อง balance กันนะคะในการใช้
คือจริงๆแล้วธนาคารก็จะมีในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนหรือว่าเรื่องของการออมในหลากหลายรูปแบบที่จะให้คำแนะนำกับคุณผู้ฟังที่สนใจได้แต่ว่าความต้องการของคุณมีมากน้อยแค่ไหนศักยภาพของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันอันนี้ไปคุยรายละเอียดกับพนักงานของเราได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ฝากถามมาจากคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะเรื่องของอ่า เอ ที เอ็ม แบบที่มีประกันเข้ามานะคะเขาบอกว่าเขาซื้อ
ค่ะ
เอ เขาไปทำอ่าบัตร เอ ที เอ็ม กับธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งคราวนี้นะคะปีละห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ปีแรกเนี่ยก็โอเคหักเงินไปเรียบร้อยจ่ายเงินไปเรียบร้อยแต่พอปีที่สองเขาบอกเงินพี่ในบัญชีมีไม่พอที่จะหักค่าบัตร
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ตัวนี้
ค่ะ
ปีที่สามเขาไปเดินบัญชีใหม่คือคือ คือมีมีเงินนั่นแหละค่ะแต่ว่าคือกดออกมาตลอดโดยที่เขาไม่สามารถจะหักค่าบัตร เอ ที เอ็ม ได้เลยคราวนี้มันมันจะมีผลต่อเนื่องไหมคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาไปกลับไปเดินบัญชีตามปกติมีเงินพอที่จะให้หักในปีต่อๆไปมันจะมาคุ้มครองอีกรอบนึงหรือยังไง
คืออย่างนี้ค่ะสำหรับบัตรแบบนี้นะคะมันจะมีระยะเวลาที่อย่างเช่นว่าเราบอกว่าหนึ่งปีนะคะสมมุติครบวันนี้แล้วเรายังไม่ชำระ
ค่ะ อืม ค่ะ
ระบบมันจะยังวิ่งเรียกเก็บอยู่สักช่วงเวลาหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ถึงขนาดเป็นปีดังนั้นแสดงว่าบัตรใบนี้ค่ะเมื่อว่ามันหมดอายุไปละมันจบไปละ
อ๋อ อาค่ะ ค่ะๆ อาๆ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็สามารถจะเข้าไปทำใหม่ได้แต่รอบมันคือมันจะวิ่งตัดอะค่ะสมมุติว่าวันนี้เราเราครบอายุละมันก็จะวิ่งไปอีกสักสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะๆ อาๆมี
เพื่อให้ดูว่าเรามีเงินเข้ามาหรือยังมีเงินเข้ามาแต่ถ้าไม่ได้ตามนั้นเราก็สามารถที่จะติดต่อทำใหม่ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็ต่อเนื่องคุ้มครองได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะก็คือถ้าคุณทิ้งช่วงไปสัก สามสี่ เดือนนะคะเราเราจะรู้ได้ถ้าเกิดเราเอา
ใช่
เอ ที เอ็ม ตัวนี้ไปไปกดตังค์มันกดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือก็เข้าไปติดต่อเพื่อที่จะทำใหม่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอ่าตรงนี้เขายังยังรอคุณอยู่แต่รอได้แค่ระยะเวลาหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ได้รอจนถึงปีนะคะถ้าอย่างไรแล้วก็อ่าเดินเข้าไปขอทำบัตรใหม่ได้นะคะแล้วก็เลือกความคุ้มครองที่คุณพึงประสงค์ได้เลยนะคะต้องการแบบไหนยังไงนะคะในในส่วนของธนาคารพาณิชย์เขามีให้บริการกันเยอะมากเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะในช่วงสุดท้ายณวันนี้เรามีนักธุรกิจหน้าใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะพวก เอส เอ็ม อี อะไรต่อมีอะไรนะคะมีนักลงทุนหน้าใหม่หรือว่าผู้ประกอบการรายใหม่ที่สนใจจะเดินเข้าไปติดต่อธนาคารมีคำแนะนำอะไรฝากไว้ทิ้งท้ายในช่วงของเวทีคนตรังเชิญค่ะ
ค่ะอ่าสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ คือตอนนี้ค่ะ ด้วยการทุกธนาคารนะคะ ไม่ใช่เฉพาะธนาคารกรุงไทย คือณวันนี้ด้วยความที่ว่าเราอาจจะเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ แล้วก็เรายังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการการขอกู้เงินกับธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทางธนาคารแล้วก็อยากจะฝากสำหรับทุกคนน่ะนะคะ ที่เป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายย่อยโตขึ้นมาหน่อย เราอยากจะให้คุณทำนะคะ ก็คือหนึ่งขอให้คุณมีการเดิน statement นะคะ
อาค่ะ
แล้วทำบัญชีส่วนตัวนะคะ บัญชีส่วนตัวหมายความว่า ในแต่ละร้านของเราอะค่ะ เราควรจะมีบัญชีรับจ่ายนะคะ อันนี้ขอให้ทำตั้งแต่ต้นตั้งแต่เราเริ่มประกอบกิจการ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เนื่องจากว่าณวันนี้ทางธนาคารเองทุกธนาคารนะคะ เขาต้องการจะเห็นภาพว่าธุรกิจของเราเป็นรูปแบบไหนนะคะ โฟเงินเราเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ แล้วสิ่งเหล่านั้นเราเข้ามาเดินในระบบของธนาคารหรือเปล่านะคะ
อ
อันนี้คือฝากืไว้เลยนะคะ
ม
ฝากไว้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผม ธุรกิจบริการ ธุรกิจผลิตหรือธุรกิจค้าส่งค้าปลีก
ค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะสำหรับค้าส่งค้าปลีกเนี่ยข้อดีของเราเราจะมีใบเสร็จที่เราซื้อของ หรือว่าเรามีการมาเรามีการแบบขายลูกค้าไปขายสด
ใช่ ค่ะ
เราก็ต้องมีการลงสมุดนะคะบัญชี
อืม
สิ่งเหล่านี้ค่ะจะมีประโยชน์กับคุณในวันข้างหน้า อันนี้เราขอฝากจริงๆ เพราะว่ามีผู้ประกอบการจำนวนมากที่มาเข้าจะเข้ามาในระบบธนาคาร พอเราไม่มีสิ่งเหล่านี้แบงก์จะไม่เห็นภาพของเรา
ใช่
ค่ะ ว่าธุรกิจที่เราบอกว่าเราดีนะ เราดีดีอย่างไร
นั่นสิคะอ๋อ
อ่าดีอย่างไร
มันไม่มีหลักฐานที่จะชี้ชัดตรงนี้เพราะฉะนั้นการเดินบัญชีตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ฝาก ค่ะค่ะ
สำคัญ การทำบัญชีต่างๆก็สำคัญไม่เฉพาะผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ
อ่า คนที่จะกู้เงินซื้อบ้านก็เหมือนกันเนาะต้องเดินบัญชี
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> นะคะฝากฝากแบบอันนี้อันนี้ฝากนะคะคิดว่าคิดว่าสำคัญนะเวลานี้ค่ะ
นะคะ โอเค ได้ ค่ะนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณปฏิพรเทพทองนะคะ ประธานชมรมธนาคารจังหวัดตรังและผู้จัดการธนาคารกรุงไทยย่านตาขาวใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ในเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต